หมอคะ น้องไม่สบายค่ะ ตรวจน้องให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
ตรวจน้อง ตรวจน้องตรงนี้ เป็นคุณหมอ ตรวจน้องตรงนี้
มันอยู่ตรงไหนเนี่ยกำลังอยาก
อ๋อ ของเสีย
หล่น
อ๋อไปทางนี้
ไปเอา
แป๊บหนึ่งออกก่อน
ตุ๊ก
ออกก่อน เอาออกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวแม่ทำให้
อ๋อ มันอยู่ทางนู้นโอ้ย แกแล้วก็ลงไป
มีภาษาอะไรนี่ อืม
ตรวจไข้เบบีด้วย ตีด ตีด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 
เสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ น้องต้องนอนโรงพยาบาลไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ให้น้องนอนตรงนี้ได้ไหมคะ
ได้ไม่ได้ค่ะต้องนอนตรงนู้นมีขนมภาษา
อ่าเอาเอาเอานี้ไปให้น้องนอนหน่อยค่ะ
เอาอันนี้ขนมภาษาค่ะ
โอเคค่ะ งั้นพาน้องไปนอนให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ มี มีแอนฟิต เอาห้องไหนคะ มีเอาห้องไหนคะ
ห้องนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะมีขนมภาษาด้วยค่ะ
ค่ะ พาน้องนอนให้หน่อยค่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบาย